ทะทะมาโนปิโยโหติ ผู้ให้ย่อมเป็นที่รัก สวัสดีครับเพื่อนๆ เที่ยวทั่วไทยกับมหาวิทยาลัยคนเดิมนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมากราบสักการะพระบรมสารีริกธาตุขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พระธาตุพนม พระธาตุพนมตั้งอยู่ภายในวัดพระธาตุพนม วรมหาวิหาร วัดนี้ตั้งอยู่ที่ถนนชยางกูล อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม เป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดวรมหาวิหาร เป็นวัดมหานิกาย ปัจจุบันมีพระเทพวรมุนีสำรีปัญญาวโร ปริยัติธรรม 5 ประโยคเป็นเจ้าอาวาส พระธาตุพนมสร้างครั้งแรกมีความสูงเพียง 2 วาเท่านั้น โดยพระมหากัสสปะกับพระอรหันต์จำนวน 500 รูป ได้นำพระอุรังคธาตุกระดูกส่วนหน้าอกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาบรรจุไว้หลังจากพระพุทธองค์ได้เสด็จปรินิพพานแล้ว 8 ปี คือพ.ศ. 8 ปัจจุบันองค์พระธาตุพนมมีความสูง 53.6 เมตร บนยอดของพระธาตุพนมมีทองคำอยู่ถึง 19 กิโลกรัม มีมูลค่ากว่า 61 ล้านบาทนะครับ งานประเพณีจะจัดขึ้นในช่วงวันขึ้น 10 ค่ำถึงวันแรม 1 ค่ำเดือน 3 ของทุกปี มนาโปโหติขันติโก ความอดทนย่อมเป็นที่ชอบใจของบุคคลอื่นนะครับ นี่นะถ่ายเพื่อนดูด้านใน อเสวนาจะพาลนัง ปันทิตานันจะเสวนา ปูชาจะปูชนียนัง เอตัมมังคะระมุตตะมัง ซึ่งแปลความหมายว่า ไม่ให้คบคนพาล ให้คบแต่บัณฑิต จงบูชาบุคคลที่ควรบูชา กิจ 3 อย่างเป็นมงคลอย่างยิ่งนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆเดินดูข้างองค์พระธาตุพนมนิดนึงนะครับ ในสมัยพุทธกาลพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเคยเสด็จมาประทับแรมที่วัดพระธาตุพนม สมัยก่อนยังเป็นภูกำพร้า องค์พระธาตุพนมสร้างขึ้นครั้งแรกเมื่อปีพ.ศ. 8 นะครับ นี่นะฮะ เสา อินทขิล ที่นำมาจากเมืองตักกศิลา ประเทศอินเดีย เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาดูกองใหญ่นิดนึง ด้านนี้จะเป็นด้านนอกนะครับ แม่ชีกำลังสวดมนต์ นี่แหละฮะ กองใหญ่มากนะครับเพื่อนๆ ด้านนี้จะเป็นของใหญ่ของวัดพระธาตุพนม โอเคนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับ